วันนี้วันนี้อ่าน้องนัทนะครับ มาแวะมาแวะเวียนมาที่ร้านครับ กับนัทปั่นไปแดกไปครับนะวันนี้แวะแวะเวียนมาที่ร้านเป็นไงน้องนัทวันนี้ไปไหน
ไปวัดใหญ่สว่างอารมณ์ครับก็ตรงนั้นมีร้านเออเป็นร้านในสวนนะฮะกลุ่มจักรยานเขาแนะนำมา
อ๋อ ก็ถ้าไงก็เดี๋ยวแวะไปรับชมคลิปของน้องนัทนะช่องน้องนัทนี่จะเป็นสไตล์ประมาณว่าแบบปั่นจักรยานนะเข้าไปตามซอกตามซอยที่เขามีนะเป็นคล้ายๆเป็นทางลับอ่ะอ่าถ้าอยากจะรู้ว่าเส้นไหนไปไหนได้นะในเขตนนทบุรีในเขตกรุงเทพติดตามดูช่องน้องนัทได้ครับกับนัทปั่นไปแดกไปครับแล้วก็วันนี้เป็นไงรสชาติก๋วยเตี๋ยว
ก็อร่อยครับ
ยังอร่อยเหมือนเดิมนี่ <laughs> เกลี้ยงเลยแล้วก็นานๆได้เจอกันทีแล้วเดี๋ยววันนี้นัดไปกี่โมงไม่ได้ไล่นะหมายถึงว่านัดไปกี่โมง
เกลี้ยงจานเลยฮะ ก็ไม่รีบครับร้านเขาปิดห้าโมงเย็นก็นั่งสักพักครับเพราะว่าร้านพี่ตูนเนี่ยก็
อ๋อ
อย่างเห็นอยู่นะครับติดริมคลองนะครับคลองอ้อมนนท์นะครับ ก็มีเรือขายเป็ดหรือเปล่าเนี่ยรอบ
ใช่ใช่ใช่แถวนี้ก็จะมีวิถีชุมชนกันแบบนี้น้องนัทแล้วก็จะมีแบบนี้วิถีชุมชนแล้วก็นะ จะสนใจมาให้อาหารปลามานั่งกินลมชมวิวนะกินก๋วยเตี๋ยวชมคลองกันก็เต็มที่ครับสบายสบายครับที่ร้านแบบที่น้องนัทแวะมานี่แหละนะ <laughs> เอาเดี๋ยววันนี้ก็ต้องอยู่พูดคุยกันสักนิดนึงนานๆได้เจอกันทีครับพี่น้องนานๆเจอกันทีคิดถึงลืมถามไปอย่างหนึ่งเดี๋ยวนัทปั่นมาจากไหนนะบ้านนัทอยู่ไหน
ครับ อยู่บางลำพูครับ
บางลำพู
ครับผม
แล้วนัทก็ปั่นไปทั่วเลยเงี้ย
ก็ช่องผมก็ปั่นไปทั่วครับก็ เอ่อแต่ส่วนมากก็จะอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะจะมีจุดหมายตั้งเอาไว้ว่าจะไปร้านนี้อย่างเงี้ยนะครับนะ
อ่า อืม
แล้วผมก็ เอ่อถ้าเกิด ทางที่ผมพอรู้ว่ามีซอกมีซอยอะไรผมก็จะแนะนำไปครับอาจจะแวะวัดแวะคลอง เอ่อแวะตามชุมชนอะไรช่องผมนะครับไม่ใช่ช่องแบบแนะนำอาหารแบบว่า เออแบบไปกินแล้วแนะนำนะครับจะเป็นช่องแนะนำแบบว่าทางจักรยานมากกว่า
อ่า
ให้คนที่ขี่เขาดูแต่ก็มีแนะนำร้านอาหารด้วยนะครับ
อ่าก็คือคือประมาณว่าช่องเรานะก็คือจะจะเน้นไปทางแนวจักรยานแล้วก็จะมีมีแนะนำอาหารไปด้วยนั่นแหละอ่า
ก็ ครับ
แล้วก็จะจะเน้นไปทางอะไรนะปั่นจักรยานให้เราดูว่าไปทางทิศไหนอ่าซอกซอยไหน
อ่าประมาณนั้นครับ
นะฮะ